ดูดวงชาวราศีธนู ดวงยักษ์กินเสือ ถ้าถูกรางวัลที่1ต้องรีบกิน นะครับรีบกินอะไรนะครับรีบจัดการรีบแก้บนรีบแก้ไขก่อนอื่นนะครับผมยักษ์เปรียบเสมือนนะครับผมดวงชะตาของคุณเสือเปรียบเสมือนตัวคุณ นะครับผมเพราะฉะนั้นโดยบุญกุศลวาสนาเบิกบุญมาใช้จนหมดปัญหาต่างๆต้องเข้ามารุมเร้า นะครับผมเปรียบเสมือนนะครับผมสิ่งต่างๆเข้ามาทวงหนี้ทวงดวงสินทวงปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเพราะฉะนั้นใครเข้ามาขอท่านให้ไปเลยนะครับผมขออะไร นะครับผมให้ไปคนละ100นะครับผมถือว่าให้แล้วตามเคสเพราะฉะนั้นการรีบกินก็เปรียบเสมือนการรีบแจกจ่ายรีบแก้ไขรีบปรับปรุงรีบใช้หนี้ให้หมด นะครับผมหรือรีบแก้บน นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาของชาวราศีธนูดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่งนะครับแสงสว่างเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชค นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาการปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามา แต่ให้ประเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่น อัศวินส่งมอบเรื่องราวต่างๆแต่ว่าดวงนี้ตกตำแหน่งอะไรครับสี่ถ้วยทองแปลว่าอะไรแปลว่าเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีวาสนารีบแก้ไขรีบกินซะ ครับผมยักษ์กินเสือรีบหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลก็ได้ ด้วยเรื่องราวต่างๆมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบแปลว่าดวงยักษ์กินเสือถึงเวลาที่จะต้องสู้ต้องไฟต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรอง เรื่องความสัมพันธ์เรื่องอนาคตก็สำคัญ นะผมเรื่องราวต่างๆต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงดวงยักษ์กินเสือตกเกิดขึ้นในดวงชะตาถ้าถูกรางวัลที่1นะผม72ล้านจะว่ายังไง นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาท่านอย่าคิดมากนะผมว่าข้าพเจ้าไม่มีดวงชะตาทางด้านนี้ไม่มีทาง นะผมยามเขายังถูกรางวัลที่1แจ็คพอตไปแล้ว นะผมป้าคนหนึ่งถูพื้นอยู่ก็รวยไปแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองครับว่าตัวเองจะไม่มีทางนะครับเพียงแค่ตั้งจิตตั้งใจนะผมนะครับตั้งใจทำมาหากินนะครับศึกษาเรื่องราวต่างๆ นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นตามดวงชะตาอยู่เป็นรับรองได้เดี๋ยวก็มีโชคมีลาภ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆนะครับชาวราศีธนู
ดวงชะตาราศีธนู เดือนนี้ เมื่อแสงแดดเริ่มร้อนแรง และท้องฟ้าใสสดใส ชาวราศีธนูจะได้พบกับช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ เดือนนี้จะเป็นเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของชีวิต ที่คุณจะได้ลิ้มรสความหวานอมขมของการผจญภัยในทุกด้าน พลังงานของธนูที่เป็นนักผจญภัยโดยธรรมชาติ จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนมีลูกธนูที่เต็มไปด้วยพลังในมือ พร้อมที่จะยิงเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องระมัดระวังให้ดีว่าจะเล็งไปที่จุดไหน เพราะความรีบร้อนอาจทำให้พลาดเป้าได้ ด้านการงาน เส้นทางแห่งความสำเร็จที่คดเคี้ยว ในสวนแห่งอาชีพของคุณ เดือนนี้จะเป็นเหมือนฤดูกาลที่ดอกไม้บางชนิดกำลังผลิใส แต่ดอกไม้บางชนิดยังต้องรอเวลาอีกสักหน่อย ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะมาในรูปแบบของคลื่นใหญ่คลื่นเล็ก ไม่ได้เรียบเสมือนที่คุณคาดหวัง หากคุณเป็นพนักงานประจำ จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการแสดงความสามารถพิเศษของตนเอง ผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของคุณ โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เหมือนกับช่างแกะสลัก ที่ได้พบกับก้อนหินที่เหมาะสมที่สุด คุณจะสามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถ หรือถ้าคุณเป็นครู คุณอาจได้โอกาสนำเสนอวิธีการสอนแบบใหม่ที่ได้รับการตอบรับที่ดี อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จเหล่านี้จะไม่มาง่ายๆ คุณต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างต่อเนื่อง สำหรับชาวธนูที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจหลายเรื่องสำคัญ การขยายกิจการหรือการลงทุนใหม่ จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เหมือนกับการปีนเขาที่สูงชัน คุณต้องมั่นใจว่าอุปกรณ์ครบถ้วนและเส้นทางชัดเจนก่อนจะเริ่มต้น ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในด้านการงานเดือนนี้คือ การจัดการกับความคาดหวังของตนเองและของผู้อื่น คุณอาจรู้สึกเหมือนต้องแข่งกับเวลา พยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่จงจำไว้ว่า คุณภาพมีความสำคัญมากกว่าความเร็ว ในช่วงกลางเดือนอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆ แต่โอกาสเหล่านี้จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น เหมือนกับได้รับมงกุฎ แต่ต้องแบกรับน้ำหนักของความคาดหวังด้วย ด้านการเงิน กระแสเงินที่ผันผวนเหมือนคลื่น เรื่องการเงินของชาวธนูในเดือนนี้ เปรียบเสมือนการล่องเรือในทะเลที่มีคลื่นสูงต่ำสลับกัน บางวันคุณจะรู้สึกเหมือนล้มหลังใบใหญ่ มีเงินไหลเข้ามาจากหลายทาง บางวันก็เหมือนต้องพายเรือต้านลม ค่าใช้จ่ายมากมายที่ไม่ได้คาดคิด ในช่วงต้นเดือน การเงินจะมีเสถียรภาพพอสมควร รายได้จากงานประจำหรือธุรกิจหลักจะเป็นไปตามปกติ แต่คุณอาจพบว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการซ่อมแซมบ้าน การรักษาสุขภาพ หรือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เหมือนกับบ้านที่ต้องการบำรุงรักษา ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ไม่ควรเลื่อนออกไป ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่เพื่อการทำงาน หรือจ่ายค่าซ่อมรถที่เสียกระทันหัน หรือลงทุนในคอร์สเรียนเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นการลงทุนที่จำเป็น แต่อาจทำให้งบประมาณตึงขึ้นชั่วคราวสำหรับการลงทุนและการออม เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าเพิ่งเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายบอกว่าเป็นโอกาสทองก็ตาม เหมือนกับเดินข้ามสะพานที่โยกเยก ควรก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง ในช่วงกลางเดือน อาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือโบนัสที่ไม่ได้คาดคิดทำให้ภาวะการเงินดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่อย่าเพิ่งรีบใช้เงินก้อนนี้ไปหมด ควรเก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉิน การจัดการหนี้สินเป็นเรื่องสำคัญเป็นพิเศษในเดือนนี้ หากคุณมีหนี้บัตรเครดิตหรือเงินกู้ควรวางแผนการชำระให้ชัดเจน อย่าปล่อยให้ดอกเบี้ยสะสมจนกลายเป็นก้อนหิมะยักษ์ที่ยากจะจัดการ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการทบทวนงบประมาณ และวางแผนการเงินระยะยาว คุณจะเห็นภาพรวมของการเงินได้ชัดเจนขึ้น และสามารถปรับแผนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ด้านความรัก บทกวีรักที่เขียนด้วยหัวใจ เรื่องราวความรักของชาวธนูในเดือนนี้ เปรียบเสมือนบทกวีที่มีทั้งสูงและต่ำ มีทั้งความหวานซึ้งและความขมขื่น แต่ทุกบรรทัดล้วนเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริง สำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้ว ความรักของคุณในเดือนนี้ จะเหมือนกับการเดินทางร่วมกันบนเส้นทางที่มีทั้งถนนเรียบและทางขรุขระ คุณและคู่รักจะได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ผ่านการพูดคุยที่ลึกซึ้ง และการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ในช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น เหมือนกับเมฆบางๆที่มาบดบังแสงแดด แต่ไม่นานเมฆก็จะลอยผ่านไป ปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือความคาดหวังที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจคาดหวังว่าคู่รักจะเข้าใจความต้องการของคุณ โดยไม่ต้องพูด ในขณะที่อีกฝ่ายก็คิดแบบเดียวกันทำให้เกิดความอึดอัดใจ แต่เมื่อได้นั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็จะกลับมาใสสดใสดังเดิม การเดินทางหรือการทำกิจกรรมร่วมกัน จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น อาจจะเป็นการไปเที่ยวทะเลสุดสัปดาห์ การไปดูหนังที่ทั้งคู่รอคอย หรือแม้แต่การทำอาหารร่วมกันที่บ้าน กิจกรรมเหล่านี้จะเป็นเหมือนกาวที่ใช้ยึดใจทั้งสองให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่มีความรักใคร่ผูกพันมากที่สุด คุณจะรู้สึกเหมือนได้ค้นพบใหม่ว่าทำไมถึงตกหลุมรักคนนี้ตั้งแต่แรก อาจมีการประกาศข่าวดีเกี่ยวกับการหมั้น แต่งงานหรือการมีลูก ขึ้นอยู่กับไหวชนและสถานการณ์ของแต่ละคู่ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการให้เวลากับกิจกรรมส่วนตัวด้วย อย่าให้ความรักครอบงำจนลืมดูแลตนเอง หรือเพื่อนฝูง ความสมดุลในชีวิตจะทำให้ความรักยั่งยืนมากขึ้นสำหรับชาวธนูที่ยังโสดสำหรับชาวธนูที่ยังคนเดียว เดือนนี้จะเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างไล่ลมใหม่เข้ามาในบ้าน โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากมาย และบางครั้งก็จะมาในรูปแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด การพบรักใหม่อาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการพัฒนาตนเอง เช่น ห้องสมุด ฟิตเนส คลาสเรียนต่างๆ หรือแม้แต่งานอาสาสมัคร คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างใกล้เคียงกัน หรือมีความสนใจในเรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปเรียนคลาสภาษาต่างประเทศ แล้วพบกับเพื่อนร่วมชั้นที่น่าสนใจ หรือไปร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ แล้วได้รู้จักกับคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน การพบกันครั้งแรกอาจไม่ได้รู้สึกประทับใจมากมาย แต่ยิ่งได้รู้จักกันมากขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกถูกใจ การ online dating ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูง แต่ควรระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัว และควรพบกันในสถานที่สาธารณะเป็นครั้งแรก อย่าเพิ่งเปิดใจง่ายๆ ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างถี่ถ้วน สำหรับคนที่เพิ่งผ่านการเลิกรากันมา เดี๋ยวนี้อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสำหรับความรักใหม่ ควรใช้เวลานี้ในการเยียวยาจิตใจ และทำความเข้าใจตนเองให้มากขึ้น เหมือนกับต้นไม้ที่เพิ่งถูกย้าย ต้องให้เวลาในการปรับตัวก่อนจะงามใหม่ ช่วงปลายเดือน อาจมีการได้รับคำชวนไปงานสังสรรค์หรือปาร์ตี้ ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับการขยายวงสังคม และการพบเจอคนใหม่ อย่าปฏิเสธคำเชิญเหล่านี้ เพราะอาจพลาดโอกาสดีไปได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเป็นตัวของตนเอง อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อให้ใครชอบ คนที่ใช่จะยอมรับและรักในสิ่งที่คุณเป็น พร้อมกันเติบโตไปด้วยกัน บทสรุป การเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนมากมาย เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญมากมายเกี่ยวกับชีวิต ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มใหม่ ที่เต็มไปด้วยเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ความสำเร็จจะไม่มาง่าย ๆ แต่จะมีความหมายมากกว่า เพราะคุณต้องใช้ความพยายามและความอดทนในการไปถึง เหมือนกับการปีนเขาที่สูงชัน ยิ่งไปถึงยอดเขา ทัศนียภาพที่ได้เห็นก็ยิ่งสวยงามและมีค่า จงจำไว้ว่าทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตล้วนมีเหตุผลและมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ทำงาน ความกังวลเรื่องการเงิน หรือความซับซ้อนในเรื่องความรัก ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การมีใจที่เปิดกว้างและยืดหยุ่น พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะในความไม่แน่นอนของชีวิต มักจะซ่อนโอกาสและของขวัญที่คาดไม่ถึงไว้เสมอ